สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เราจะมาตำน้ำพริกกะปิกัน แรกใส่พริกลงไปเลยจ้า ตามด้วยกระเทียม เทียมลงไป หอมแดงนิดนึง ใส่หอมแดงจะทำให้กลมกล่อมขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็โขลกเลย พอพริกละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ตะลิมปิง เป็นน้ำพริกกะปิใส่ตะลิมปิงนะคะ เพิ่มความเปรี้ยว ความหอม เสร็จแล้วก็โขลกค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กะปิลงไป ตามด้วยน้ำตาลค่ะ อันนี้เรามีน้ำตาลทรายนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทราย ไม่เน้นหวานมากนะคะ โขลกเลย เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวลงไปจ้า เพิ่มความหอม แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวลงไป ใส่มะเขือพวงค่ะ เสร็จแล้วก็บี้พอให้แตก หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำนิดนึงค่ะ น้ำอุ่นนะคะ เสร็จแล้วจ้า น้ำพริกกะปิตะลิมปิง รสชาติจะเปรี้ยวกลมกล่อมหอมมะนาว แล้วก็หอมตะลิมปิง มีมะเขือพวงบุ พอแตกนะคะ เราเติมน้ำนิดเดียว เดี๋ยวเราจะทานคู่กับผักสดแล้วก็หน่อไม้ต้มนะคะ น้ำพริกกะปิตะลิมปิงจ้า